เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 วันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2561 เวลา 17:30 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 21 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดผู้แทนและนำกำลังพลร่วมกิจกรรมจุดเทียน และร่วมถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายปิยพงษ์บุญส่ง นายอำเภอศรีธาตุเป็นประธาน
ปกป้องการมาบ่อนทำลาย เพื่อรักษาอำนาจอธิปไตย ให้ไทยเป็นไทย คู่ฟ้าดิน พวกเราเหล่านทพ เราจะขอพัฒนาเพื่อชาติไทย สามัคคีร่วมกันเพื่อประชาชนไทยป้องกันภัยพิบัติความ